ส่วนวุ่นวายขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรากดให้ดูเลย นี่เดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวฉันลองหาให้ดูนะคะ ไปไปกระบี่เนาะอันนี้จริงๆกดง่ายมากเลยนี่ จริงๆให้คุณเจมส์มาลองกดก็ได้นะคะเดี๋ยวลองดู
ได้ครับผมกดดูครับ
อ่านี่อ่าเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
ภาษาอังกฤษได้ครับผม
อ่าภาษาอังกฤษก็ได้อ่านี่เลยนะคะคุณเจมส์
ครับผม
อ่าเมื่อกี้กดแล้วเลือกกระบี่แล้วนะ คะ
Direct only ครับผม
เลือกวันที่ค่ะ เอาเดือนมกราคม นี่คุณเจมส์เรากดเลือกแบบ stat ทั้งเดือนเลยสิ นี่กดกดอีกทีกดอีกที เอาแบบทั้งเดือน นี่กดเดือนเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ อ่าเอาคุณเจมส์กด
โอเค
search เลยค่ะ มีท่านใดได้ราคาถูกอ้าวมาเลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะมาก่อนเอาคุณโอบอกคุณโอก็ได้เหมือนกันเอาคุณพี่ก่อนพี่ผู้หญิงข้างหลังมาเรียนเชิญมาด้านหน้าเลยค่ะ ใช่ไหมยังไงถูกสุด อันนี้ง่ายไหมคะคุณเจมส์แปลกตาไหมคะ อันนี้คือไล่ให้ดูเลยนะ
ไล่ให้ดูเลยครับนี่แหละครับ ผมเจอแล้วครับ
ค่ะถูกที่สุดเดือนมกรา
โอ้โห มีถูกกว่านั้นครับ
มีถูกกว่านั้นอีกลงไปอีก มีขึ้นลงขึ้นลงตอนนี้อ่ะท่านที่บอกได้ถูกที่สุด
นี่
วันที่เท่าไหร่นะคะ
สิบสี่มกรา
ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยสิบเอ็ดบาท
511 บาทเท่านั้นจากกรุงเทพไปกระบี่ ใช่ไหมคะคุณเจมส์ถูกที่สุดหรือเปล่าคะ วันที่ 14 มกราตอนนี้ใช่ไหมเอ่ย
ถูกที่สุดแล้วครับผม ใช่ครับผมถูกที่สุดแล้วครับ
ใช่นะคะ ถูกที่สุดค่ะ อ้าวขอเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
โหยินดีด้วยนะครับ
อ่าได้แล้วนะท่านแรกเลย
ได้ไปเที่ยวภูเก็ต
นี่นะคะ ได้รับรางวัลไปเลยนะคะ เป็นตั๋วเครื่องบิน เอามีคนตะโกนหาเราว่าหัวกันหรือเปล่า ไม่ได้หัวนะคะอันนี้
ยินดีด้วยนะครับ จะพาใครไปเที่ยวครับ
ก็ถ้าถ้าได้ก็เดี๋ยวซื้อตั๋วเพิ่มแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่สามีไปเที่ยว
ดีมากเลย
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็สามี
โอเค
คือได้ตั๋วใบเดียวนะคะ แต่ว่าซื้อมาอีก 5 ใบนะคะ เพื่อให้เที่ยวทั้งครอบครัวได้ และในโอกาสนี้นะคะที่ฉันขอเรียนเชิญนะคะ คุณเอ่อตัวแทนนะคะ จากบางกอกแอร์เวย์สนะคะ คุณเอกรัตน์ศรีนุรัตน์ขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบตั๋วเครื่องบินไปกับเอ่อให้กับผู้โชคดีด้วยค่ะเอาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ลืมถามเลยคุณพี่ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อยิมค่ะ
คุณยิมเออคุณยิมใช่ไหมคะคุณยิมอ๋อคุณยิ้มใช่ไหมคะคุณยิ้มเคยใช้ Skyscanner อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช้อยู่แล้วค่ะ
แล้วงวดนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเปิด search หาง่ายไหมเอ่ย
ก็จริงๆหาง่ายนะคะคือตอนนี้ยิมหาตั๋วจะไปเที่ยวสงกรานต์กับที่บ้านก็ก็ได้ search ใช่
ค่ะ ค่ะ ก็ใช้อันนี้ search หาอยู่เหมือนกันอ่า
ค่ะ
อันนี้ยอดเยี่ยมมากอ่ะขอเรียนเชิญค่ะอ๋อขอเรียนเชิญตรงกลางเลยนะคะ มอบรางวัลสักนิดนึงค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับคุณยิ้มนะคะ เป็นสื่อมวลชนนะคะท่านแรกที่ได้รับรางวัลของเราไปค่ะ ทุกท่านคะนี่แค่รางวัลแรกเท่านั้นนะคะ รางวัลถัดไปจะเป็นรอบสำหรับทุกๆท่านแล้ว ขอทุกท่านนะคะเอามือกำมือถือไว้ให้มั่นนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะบอกโจทย์ถัดไปเลยนะคะ